โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยง คู่ อ่ะพืชชนิดแรกวิธีการสังเกตครูโบให้สังเกตเส้นอะไรคะ เส้นใบเป็นหลักใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดูเส้นใบเป็นหลักพืชชนิดแรกที่ครูโบให้สังเกตคือพืชอะไร พืชชนิดแรกที่ครูโบให้สังเกตคือพืชอะไรคะ
พูดอะไรวะ
โกศลโกศลอยู่ไหนเนาะ
ไม่รู้
นู่น ใบแดงๆนู่นเลยค่ะ อ่ะใครเดินออกไปคนนึงจับ นี่โกศล เนี่ยใบแดงๆเนี่ยเห็นไหม ใบหลายๆสีน่ะจับ
เนี่ยนะ
จับบอกครูโบหน่อยว่ามันเป็นใบขนานหรือใบร่างแห
ใบ ขนาด
เป็นใบร่างแห เรามาดูบันทึกผลกิจกรรมของเราไหนยุ้ยขอดูบันทึกผลกิจกรรมหน่อย อย่างแรกเขาให้ดูราก ยุ้ยยังไม่เขียนเลยยุ้ยเอ้ย อันแรก โกศล เราไปสังเกตใบแล้วว่าใบเป็นร่างแหนั่นแสดงว่ารากต้องเป็นระบบราก แก้วเขียนลงไปเลยรากแก้ว
เขียนตรงไหนอ่ะ
เขียนลงไปในช่องตารางลูกว่ารากแก้ว
เขียนตรง
นี่เหรอหนูร้อน
ช่องราก
ใช่
นะเนี่ย
ใช่ไหม
ช่องแรก เขียนว่ารากแก้ว
อันไหนอะตรงไหน
เขียนว่ารากแก้ว
เขียนตรงไหนอะ
โบร้อนมาก
เขียนยังไงเนาะรากแก้ว
นะ
ครูขาเขียนตรงไหนอะคะ ครูครับเขียนอันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่รากแก้ว กอแอวอแก้วไม่โทแก้วเอานี่ รากแก้ว
เอ้ยหนูจะมาแอคท่าตรงกล้องถ่ายรูปแต่
ครูขาต้องเขียนลากไหมคะ
ไม่เห็นใบเตยใบเตยต้องยืน
เอา เห็นละ
ใช่ไหม
รากแก้วต่อไป เริ่มต้นถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เห็นข้อป้องชัดเจนไหมคะ เห็นข้อป้องชัดเจนไหมถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่
โอ้ยหนูเริ่มเขียนรากอ่ะ
อ้าวไม่ได้แล้วถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เห็นข้อป้องชัดเจนไหม ไม่ ชัดเจนเขียนว่า เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
ครูครับ
เขียนตรงไหน
ครูครับเขียนแค่คำว่าแก้วเฉยๆเหรอครับ
รากแก้วครับ
ตรงไหน
เขียนตรงนี้ว่ารากแก้ว
แล้วก็เขียนอะไรคะ
ตรงไหน
นี่ไงเห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
โอเค
เขียนค่ะแล้วก็เขียนอะไรต่อคะ
ตบปัญหารอบ
บอกค่ะ
รากแก้วแล้วก็เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
มาเติมมาดูหน่อยครูโบหนูไม่รู้เขียนยังไงเขียนไม่เป็น
เขียน
เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
เขียนอะไรนะคะ
ครูโบหนูเขียนไม่เป็นอ่ะ
โกศ ล รากแก้ว
เขียนตรงช่องไหนอ่ะครู
ไปเตยมาเบิ่งหน่อย
ก็ครูบอกว่าอย่าเพิ่งกิน
เขียนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
อะไรเนี่ยครูหนูไปเอาทีวีมาตั้งตรงนี้ไป
คอควายใช่ไหม ก็มึงไปก่อน เห็นข้อขอไข่
<laughs> ยกทีวีมา
ครูขากินนมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กินเลยนมบูดน่ะ เรียกมาจาก เต้านมวัว
เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน
อุ้ยมดระวังมดสวบเด้อ
มันไม่ใช่
ไม่ชัดเจน ต่อไปเขาให้ดูอะไร เส้นใบเป็นร่างแหหรือว่าขนาน พืชใบเลี้ยงคู่ร่างแหหรือขนาน
เขียนตรงไหนอะครู
ร่าง อะไรคะ
ผู้พอเรียนอยู่บนห้องดีดีไม่ชอบ
ขนานหรือร่างแห
อืม
ร่างแห ร่างแห
ช่องลำ
โกศลยังไม่เสร็จเลยลูก
ครูขาต่อไปอะไรคะ
ร่างแห
โอ้ยตรงนี้เหรอ
แล้วมองไม่เห็นมี
นี่
กูบอก
ฝั่งนี้มองไม่เห็น
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
โอเคฉลาดนะเนี่ยเนี่ย
นั่นแสดงว่าต้นโกศลเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
โอ้ทำไมต้องมาทรมานอย่างนี้อ่ะ
แป๊บนึงครู
พืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
โอ้ยครูนะ
นี่เขียนตรงนี้เขียนอันนี้ตรงนี้
โอ้อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
ครูบอ หนูยังไม่เต็ม
ไอเตยหยิบขึ้นมาดิ
เขียนอันนี้ก่อน
ครูโบ อันนี้น่ากินจังเลย
ครูคะ
ขึ้นมาเตยลองหยิบขึ้นมาดิ
กำลังสอนเรื่องนี้ไง
ไอ้อะไรเนี่ย
อ่ะกำลังบันทึกผลกิจกรรมไง
โบขา
ร้อนมากค่ะ
โบขา
ใช่ไหมเห็นข้อป้องไม่ชัดเจนแล้วเส้นใบเป็นแบบร่างแห
โบขา โบขา
โอ้ย
เข้ามาทำข้างใน
โบขา
เข้ามาทำข้างในนี่
โบขามองไม่เห็นค่ะโบขาโอ้ชัดเจน
โอ้ยอย่าพา
ตายตายโอ้ยใบเตยน่ากลัว
ดูว่าเตี้ยก็ไปอยู่ข้างหน้าดิ
คะ ตรงนี้เส้นใบร่างแหค่ะลูกแล้วตรงนี้แล้วตรงสองช่องสุดท้ายให้หนูติ๊กถูก
ต่อไปอ่ะ ขาขอดูด้วยค่ะ
ให้หนูติ๊กถูกว่าเป็นใบร่างเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ โกศลเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
อยู่
ใบเลี้ยง
คู่
คู่อ่ะติ๊กถูกช่องใบเลี้ยงคู่
ตรงไหนวะ ไปเรียนบนห้องไม่ได้เหรอ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวครูโบพากลับไปครูโบพาดูอันนี้แป๊บนึง
มาทรมานเด็กเฉยเลย
เขียนเองไม่เป็นเฉยๆไง
ไม่ใช่หนูร้อนแล้วละมันก็เบียดกันด้วยแออัดมาก
ร้อนละ ต่อไปขอข้ามไปตะไคร้ตะไคร้อยู่หลังยุ้ย ขอข้ามไปเดี๋ยวครูโบพาไปเขียนบนห้อง เดี๋ยวครูขอโทษเอ้ยเด็กๆร้อนละ ข้ามไปตะไคร้ครูโบขอข้ามไปตะไคร้
ตัวแล้วนะ
กลับเถอะขอร้อง
อันนี้คือต้นตะไคร้ นี่คือต้นตะไคร้ อ่ะ ไปสุมต้นตะไคร้ลูกไปสุมต้นตะไคร้นี่ต้นตะไคร้ต้นตะไคร้ ตะไคร้หนูดูใบซิเป็นใบขนานหรือใบร่างแห
ใบล่างแห
ใบ ร่างแห
ร่างแหหรือขนานหนูดูเส้นใบของมันสิ
ขนาน
ขนาน
ขนานนั่นแสดงว่า ตะไคร้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะอย่างอ่ะครูโบถามเดี๋ยวครูโบพาไปเขียนบนห้อง
เพราะมันเป็นขีดตรงๆ
ถัดไปคือต้นขิงถัดไปคือต้นขิงต้นขิงต้นนั้นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
เลี้ยงคู่ไปเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยวหนูดูจากอะไรเส้นใบเป็นแบบไหน
มันเฉียง
มันใบขนานถูกต้องไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวครูโบพาไปเขียนข้างบนอ่ะอีกต้นหนึ่งที่ครูโบอยากให้เด็กๆรู้จัก
ต้นมะพร้าว
ต้นมะเขือมาดูป่ามะเขือ มาดูป่ามะเขือมาตึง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 ป่ามะเขืออันยิ่งใหญ่ ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นห้องกัน
เย
เด็กๆเขียนไม่ถูกละอ่ะ
้
มาดูป่ามะเขือก่อนลูกอย่าเพิ่งไปมาดูป่ามะเขือก่อนมะเขือใบเป็นร่างแหหรือว่า ใบเป็นร่างแหหรือว่าขนาน เป็นร่างแหหรือขนาน
ขนาน
ดูดีๆ
เอ้ยร่างแห
เป็นร่างแหมะเขือเป็นใบเป็นร่างแหนั่นแสดงว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
เลี้ยงคู่
ถูกต้องโอเคตัดจบไปบนห้องได้อะกระโดดเพื่อขึ้นไปบนห้อง1 2 3ไปประจำที่ เราว้ามาถึงห้องแล้ว สนใบเป็นใบแบบขนานหรือรากแห จำได้ไหมใบเป็นแบบใบขนานหรือใบรากแห ไม่เอาไม้มาลูกเอาใบเป็นใบขนานหรือใบรากแห ใบรากแห อ่ะเส้นใบรากแห อ่ะอึกนะอึก นั่นแสดงว่าถ้าเป็นใบรากแห โกศลจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่ นั่นแสดงว่าระบบรากจะเป็นรากแก้วหรือรากแหรากแก้วหรือรากฝอย รากแก้ว ลำต้นจะเห็นช่องว่างชัดเจนหรือไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน อ่ะเขียนลงไปเลยเด็ก ต่อไปว่านกาบหอย เอ๊ะใครเคยเห็นใบว่านกาบหอยบ้างนะ ใบว่านกาบหอยนะคะครูโบใบให้ว่าเป็นใบแบบนี้ เป็นใบร่างแหหรือใบขนาน ใบขนาน ถ้าใบขนานจะต้องเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงเดี่ยว นั่นแสดงว่าระบบรากเป็นรากแก้วหรือรากแหรากฝอย รากฝอย ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นข้อป้องชัดเจนไหมคะ
ชัดเจน
พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นข้อป้องชัดเจนไหม
ชัดเจน
ชัดเจน เห็นข้อป้องชัดเจน อ่ะทีนี้ครูโบจะพาแนะนำแค่เส้นใบที่เหลือเด็กๆไปเติมเองโอเคไหม โอเคไหมคะครูโบขีดเส้น ใต้ติ่งเส้นใบเป็นแบบร่างแหนะคะที่เหลือเด็กๆไปเติมเองได้ไหม ได้ ทำได้ไหม ไม่ได้ ขอตอบอีกครั้งหนึ่งทำได้ไหม ไม่ได้ ขอฟังชื่นใจอีกครั้งทำได้ไหม ไม่ได้ ต้องตอบว่าทำได้ ไม่ได้ ทำได้ ไม่ได้ ถ้าเป็นรากแหจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่ ก็ทำได้นี่ ไม่ได้ ก็ทำได้นี่ พริกเป็นใบแบบร่างแห หนู โอ้ยอย่าว่าประเด็นแบบนั้นเลย มะเขือเปราะครูบัวพาไปดูแล้วมะเขือเปราะพืชเป็นใบแบบอะไร แบบคู่ แบบคู่นั่นแหละใบเป็น แบบร่าง
เดียว
แห แบบคู่โอ้ยคุณเหนื่อยแท้
ครูโบเขาเล่นกันอยู่หลังโต๊ะหนู
อ่ะต่อไปหมาก มองไปสิมองไปสิ หมากใบเรียวยาวเลยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
เดียว
มีเอยตอบถูกคนเดียวใบเลี้ยงเดี่ยว เพราะฉะนั้นเส้นใบเป็นแบบขนาน ต่อไปต้นอะไรเนี่ย
มะละกอ
มะละกอ มะละกอใบเหมือนเป็นรูปหัวใจ มะละกอเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
เดียว
ใบเลี้ยงคู่เพราะฉะนั้นใบเป็นร่างแหหรือขนาน ร่าง แห
ขนาด ครูขาทำไมมันต้องเป็นด้วยอ่ะ
ที่เหลือให้เติมเอง
ไม่เอาอ่ะครู
อ่ะตะไคร้ครูโบพาไปดูตะไคร้แล้วตะไคร้ใบเรียวยาวเลยเป็นใบขนานหรือใบร่างแห
ใบขนาด
ใบเรียวยาว
ขนาด
ขนาน ขิงครูโบก็พาไปดูแล้วใบเหมือนตะไคร้ไหมคะ ลักษณะใบเหมือนตะไคร้ไหม ขิงใบลักษณะใบเหมือนตะไคร้ไหม เหมือนเพราะฉะนั้นเป็นใบแบบขนาน รากแหเป็นแบบนี้ รากแหเป็นใบแบบนี้ นี่คือใบรากแห ศิลปะ อ่ะทีนี้ ตะแบกเดิมของมันเขาจะเรียกว่าซากุระเมืองไทยแต่ชื่อภาษาไทยเราจะเรียกว่าต้นตะแบกเป็นต้นสูงๆลำต้นคล้ายต้นฝรั่ง ใบก็จะคล้ายๆฝรั่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นพืชใบเลี้ยง
คู่
ใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่เพราะฉะนั้นใบเป็นแบบรากแหหรือขนาน
รากแห
รากแหหรือขนาน รากแห
ผู้บอก
จ๋า
หนูเพิ่งเห็นนะ เขียนนะ รอเด็กมาโดยตลอด
มึงเขียนอะไรผิด
ไอ้ ขนาดอ่ะ
ขนานลูกไม่ใช่ขนาด อ่ะครูโบให้ลักษณะเส้นใบไปแล้ว ครูโบให้ลักษณะเส้นใบไปแล้วทีนี้ถ้าเป็นพริก ข้อแรกจะเป็น ราก ถ้าพริกมีใบแบบรากแหพริกจะมีรากแบบรากแก้วหรือรากฝอย ถูกต้องรากแก้ว แล้ว ลำต้นจะเห็นข้อป้องชัดเจนหรือไม่ชัดเจน ถูกต้องไม่ชัดเจนแล้วถ้าเป็นตะไคร้ตะไคร้ครูโบบอกว่าเป็นใบขนานใบขนานเป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยว รากจะเป็นรากแก้วหรือรากฝอย รากฝอยถูกต้องเห็นข้อป้องชัดเจนหรือไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนถูกต้องเพราะฉะนั้นทำเองได้ไหมไม่ได้ ตอบได้ขนาดนี้แล้วทำไมถึงบอกว่าทำไม่ได้ ทำได้หรือเปล่า ไม่ได้ บ้านหนีละ เออวัวบ้านหนีแล้วสมมติไม่มีครูแล้ว